ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พามาเฮ็ดข้าวแลงกินเหมือนเดิมล่ะครับ มื้อนี้เป็นเมนูไก่ครับ ผมก็สิเอามาอบปิ๊บเนาะ ก็มารอลุ้นครับ จะเป็นจั่งใด เพิ่งเคยเฮ็ดเหมือนกัน ได้ไก่มาแต่ตลาด ตอนแรกเราก็ซอยตะไคร้ กระเทียมก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็ซอยตะไคร้ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเอาไปตำ ซอยไปเรื่อยๆ ครับ บาดทีนี้เราก็เอามาตำเนาะครับ ตำให้มันละเอียด เราสิเอาไปหมักใส่กับไก่เนาะครับเนาะ เราก็ตักมาพักใส่ถ้วยก่อนนะครับ แล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่ แล้วเราก็จั่งเอาไปใส่ตัวไก่ ซอสครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนิดนึงครับผม รสดีครับ ปรุงตามใจชอบเลยครับ แต่ว่าอย่าใส่หลายมันสิเค็ม <laughs> แล้วก็เทลงไปครับ แล้วเราก็ขยำขยำขยำให้มันเข้าเนื้อเนาะครับเนาะ ขั้นตอนนี้คือเรา
ใส่ถุงให้แหน่
เทราดใส่ไก่แล้ว
ถุงมือ
เราก็ขยำขยำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังมันก่อนเนาะครับเนาะ
ขยำนะครับเด้อบัดนี้ขั้นตอน
แล้วเราก็จั่งเอาไป ผมนี่สิเอาไปพักไว้จัก หมักไว้ประมาณจัก2 ชั่วโมง ให้มันเข้าเนื้อ จั่งสิเอาออกมาอบเนาะครับเนาะ ขยำไปครับ ขยำไปให้มันเข้า เพิ่งเคยเฮ็ดเหมือนกันครับ จั่งมารอลุ้นมันจะเป็นจั่งใด ขั้นตอนอบก็สิใช้เวลาจักหน่อย เดี๋ยวผมสิเอาไปหมักไว้2 ชั่วโมงเนาะครับเนาะ จั่งเอามาอบบัด
ถ้วยใหญ่ปานนี้แล้วมันสิฮ้องขึ้นไปได้จั่งใด
หลังจากที่หมักแล้วเราก็เอามาค้างใส่ภาชนะชามเนาะครับเนาะ
จักวะ
มันถ้วยมันใหญ่นะมันบ่ได้ไปหาไก่มั้ย
จะเป็นชาม ทนความร้อนแหน่ครับ ก็เสียบไก่เข้าไปใส่ขวด
บ่มีถ้วยแล้ว
ผู้ลางคนเพิ่นเอาขวดเบียร์เด้อครับ แต่ว่าผมว่าขวดเบียร์มันสูงโพด
เอาเพิ่นบอกว่ามันบ่มี
อันนี้ก็อบไปเรื่อยๆครับ ผ่านมาประมาณจักชั่วโมงครึ่งได้แล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
เพราะผมเปิดเบิ่งรอบหนึ่งแล้วมันก็ยังทันได้สุก อันนี้ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกรอบครับ
แต่ว่า ไอ้นอนไอ้จำบ่ได้ตื่นขึ้น แต่ว่าไอ้ อะไร
โอ้ นี่ครับหน้าตา สุกแล้วครับ เหลืองพองามๆ ผู้ใดทันเคยเฮ็ดก็เอาไปลองเบิ่งก็ได้เนาะครับ แต่ว่ามันก็สิใช้เวลาจักหน่อย ของผมก็เฮ็ดไปประมาณ2 ชั่วโมงได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม